ครับเย็นนี้จะทำการนับ ชุดแรกครั้งก่อนนะครับ นับได้สามสิบแปด สามสิบเก้าลูก แล้วก็นับถัดมา รวมแล้ว ได้แปดสิบห้าในชุดที่สองนะครับ ครั้งที่สาม จะขอนับอีกครั้งนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เอฟ ซี ติดตามดูนะครับเผื่อเพิ่นจะให้โชค ใหญ่เต็มๆในครั้งที่สามนี้นะครับ เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อย่าลืมติดตามนะครับ เผื่อเป็นโชคร่วมกัน ไม่หวงครับ คุณจะได้เพิ่นถึงให้ สาธุสาธุขอนับดูก่อนนะครับ ขอนับก่อนขอนับก่อนเลย เผื่อเพิ่นให้โชคมงคล ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ใส่เทศกาลสงกรานต์นี้ครับ